อย่าเล่นมากครับเป็นห่วงอยู่กับเพื่อนเล่นเยอะเข้าใจป่าวว่าคนมันขี้หึงอ่ะคนมันหวงอ่ะเดี๋ยวเล่นเยอะแล้วแบบ ทำไมอ่ะแบบ ก็ ก็
ใจเย็นๆพี่
ใช่ไหมแบบ เราก็ห่วงแฟนเราเป็นคนขี้หึงเรารักมากแล้วก็ห่วงมากอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อือฮึก็แบบ
ใช่ใช่
ก็อยากให้แต่งตัวน่ารักน่ารักสวยๆนะครับจะได้แบบสวยที่สุดในมหาวิทยาลัยเลยพรุ่งนี้
อื ม
แล้วก็เบนเชื่อครับว่าพรุ่งนี้ส้มจะน่ารักแล้วก็สวยที่สุดในเกษตรแน่ๆ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อืมครับอยากเห็นมากครับเบนอยากเห็นส้มในชุดครุยมากแล้วก็ที่สำคัญคืออยากไปถ่ายรูปด้วยอยากไปถ่ายแบบข้างๆมีรูปคู่กันใส่ชุดครุยคู่กันเลยเผื่อวันหนึ่งแบบอ่าอ่ามีรูปไปดูใช่ไหมเวลาไปเจอกัน
อืม อืม
ก็แต่ว่าก็ทำไม่ได้ครับก็แบบทำไงได้เรามันบุญน้อย
อืม
เรามันไม่มีบุญแบบ
อืม
วาสนาเรามันน้อย
อืม
แบบ เราทำบุญมาน้อยอ่ะมันไม่พออ่ะที่ที่ที่จะที่จะทำสิ่งนั้นได้
อืม
อืม
อืมไม่ไม่ไม่เบรกอะไรเลย
ใช่เลย
<laughs> พูดไปเลย ครับผมก็
พี่ก็ทำบุญด้วย
อือฮึอยาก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 
ทำบุญด้วย อ่าไม่
อยากแสดงความยินดีครับก็อย่างสัปดาห์ที่แล้วครับก็ ก็อยากเอาดอกไม้ไปให้ครับ
อืม
ก็ก็ทราบแล้วว่าได้รับแล้วก็คือทางบ้านก็คงจะจัดการให้ครับ ก็ดีใจครับแล้วก็แต่ที่จริงอ่ะอยากเอาไปให้ด้วยตัวเองครับแล้วก็ที่สำคัญคือพรุ่งนี้เนี่ยก็อยากจะเอาไปให้ด้วยตัวเองแล้วก็อยากถ่ายรูปด้วยแต่ทำไม่ได้โอเคครับก็เอาเป็นว่า ขอให้ อ่ะแสดงความยินดีด้วยแล้วกันครับแสดงความยินดีกับส้มมากครับแล้วก็ จะพูดว่าไงคือแบบมันมันอัดสดๆอ่ะมันก็ไม่ได้คิดอะครับ
ใช่
ไม่มีสคริปต์
อืมก็มันก็เขินอะถามว่าอย่างนี้เขินไหมคือเขินเขินอยู่ครับเขินอยู่
ไม่มีสคริปต์
ก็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 เออ
อืมก็เยอะไป
เอออ่ะก็ก็ ครับผมแสดงความยินดีครับกับส้มนะครับแสดงความยินดีด้วยครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ตั้งใจทำกันครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็อ่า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 ดูแลตัวเองดีๆครับ เป็นห่วงนะครับห่วงด้วยหึงด้วยครับ
อืม
อย่าให้หนุ่มๆถ่ายรูปด้วยนะครับ
เห็นว่าพี่เทมขอเบอร์อยู่นี่นะครับ
เดี๋ยวจะเคกให้ ห้ามให้หนุ่มถ่ายรูปด้วยนะครับจริงๆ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 เอาพอประมาณนะครับ
อืม
จริงๆจริงๆจริงๆไม่ใช่หมายถึงผู้ชาย
ห้ามให้คนชื่อหนุ่มนะครับผมคนอื่นได้อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
เออ
นึกนึกว่าห้ามเฉพาะคนชื่อหนุ่ม
โอเค
พวกที่ชื่อเอกชื่อเก่งอะไรแบบนี้ได้หมดนะ
อ๋อ แล้วได้หมด
เออไม่ใช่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 ครับก็โอเคครับก็พอสมควรแล้วกันครับก็ก็พูดเล่นครับไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ได้ก็
อืม
เชื่อครับว่า ส้มทำอะไรส้มคิดก่อนอยู่แล้วครับผม
อืม
นี่
อ่ะ
ครับผม
เตรียมครับ
ก็ อ่ะสุดท้ายกันเลยครับ
อ่ะสุดท้ายอ่ะ
ก็
อืม
ก็ตั้งใจพี่พูดหลายรอบแล้วเนี่ย
หลายหลายสุดท้าย
พูดไปเลยพูดไปเลย
โอเคโอเคครับตั้งตั้งตั้งใจแล้วกันครับแล้วก็เบนจะเป็นกำลังใจให้ส้มนะครับก็ วันหนึ่งถ้าออกจากบ้านไปก็ ขอให้มีโอกาสได้เห็นรูปแล้วกันครับอย่างน้อยถ้าไม่ได้ถ่ายคู่กันขอเห็นรูปส้มที่ได้ถ่ายตัวเต็มๆในชุดครุยที่เบนคิดว่าแบบคงจะเป็นส้มที่สวยที่สุดในชีวิตที่เบนเคยจะเห็นเลย
อืม
ชุดชุดคุยนี่มัน
แล้วกันอะ ขอให้ได้เห็นสักครั้งแล้วกันครับ
อืม
ก็ออกไปขอให้มีโอกาสได้เห็นแล้วก็ส้มดูแลตัวเองดีๆนะครับพรุ่งนี้ก็ พยายามเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับ
อืม
รักส้มมากเป็นรักส้มมาก
ครับผม
คิดถึงมากด้วยครับ
อืมชุดคุยนี่ก็แต่งเวลาไหนครับพี่
ชุดครุยอะฮะ
แต่งเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาผมคุยกับพี่ต้องแต่งชุดคุยอ๋ออ๋อคนละคุยอะครับ
ไม่ใช่ครับนั่นครุยครับครุย โอเคครับ พูดเสร็จแล้ว
นึกว่าคุย talk talk อะไรเงี้ย
เห็นว่าไงครับ
อ่ะพี่เจมส์ครับผม
ก็ อยากจะแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยกันเพราะผมอาจจะ <laughs> พูดเป็นภาษาไทยตรงนี้ไม่คล่อง
อ่าโอเค
I just want to say that um, a big congratulations to you, Som, uh, on your on receiving your degree. It's a once in a lifetime thing for everyone. So make the most of tomorrow. And um, I just want to add a little bit to just just for this guy. Um, I, I'm someone who's been in a relationship for a long time, and um, I, I can see in this guy's eyes how much he cares for you. So, you know, whatever happens in the future, don't don't forget him, because uh, a good guy nowadays is really hard to find. So just uh, just want to tell you to, to just keep a lookout for this guy. He, he's a he's a keeper. All right.
อือหือ
But um, good luck with everything. Um, good luck in England. Don't party too much, otherwise this guy will go.
เออ
<laughs> But um, take care of yourself. Um, have fun tomorrow with your friends and family. It's a big day for everyone, so take care. Lots of love.
Yeah, big day, big day.
ครับผม แล้วสำหรับผมนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ส้มด้วยนะครับผมก็ เนี่ยลำบากมา สามถึงสี่ปีแล้วเนาะกว่าจะจบได้นะครับผมก็หายเหนื่อยครับผมเป็น อ่าถ้าผมเป็นเป็นพี่ผมก็หายเหนื่อยนะครับผมแล้วก็แสดงความยินดีกับเออไม่ละ
พี่ พี่พี่พี่จะไปถ่ายด้วยอ่ะ
อืมถ่ายอะไร
พี่อยากถ่ายพี่พี่ก็เรียนมาสามสี่ปีเหมือนกันพี่อยากไปถ่ายกับส้มอะ
อืม นะครับผมอันนี้คือสภาพพี่เบนซ์ตอนอยู่ในบ้านก็ไม่ต่างจากอยู่ข้างนอกเท่าไหร่นะครับผม
พี่อยากไปถ่ายกับส้มจริงๆอ่ะ
นะครับผมก็งงแงอย่างนี้นะครับบางบางวันต้องเอาจุกจุกนมหลอกมาให้เขาดูดนะครับ
อืมก็พี่อยากถ่ายอ่ะจริงๆพี่อยากพี่อยากถ่ายกับส้มอ่ะพี่รอมาตั้งกี่ปี
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ออกออกไปก็ได้นะครับผม
ถ่ายกับพี่จะใส่ชุดปริญญาถ่ายชุดคุย
ชุดชุดชุดคุย
อืมพูดต่อก็ได้พี่ไม่เอาอะไรแล้ว
ชุดคุยเลยอ่า ก็ ขอให้ถ้าออกจบไปแล้วเนี่ยไปไม่ว่าไปทำหน้าการงานอะไรหรือว่า
เขาจะไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อนะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมในด้านนั้นนะที่จะไป
เออ
ด้านเรียนด้านการเรียนพูดเออ
นะครับ ในด้านการเรียน ในด้านนั้นที่การการเรียนสายอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
อืม อืม
ถ้าพรุ่งนี้ รับปริญญานี่เขาเลิกประมาณกี่โมง
พี่ไม่ทราบครับเพราะพี่ไม่ได้รับครับคุณน้อง
อ๋อเรื่องเร็วไปนะครับ
อืม
แต่พี่อยากไปถ่ายรูปอ่ะ
นะครับผมถ้าเสร็จก่อนยังไงก็อาจจะมาแวะแวะมา ผ่านๆมาให้พี่เบนเขาเห็นบ้างอะไรนะครับใส่
จะไปบังคับจิตใจเขาเขาอาจจะไม่ได้อยากมาก็ได้
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ถ้าถ้านะครับผมถ้า
พี่มันคนที่ถูกลืมเทน
เออว่างั้นไปนะครับผม ก็ถ้า ถ้าพี่ไม่อยากมาพี่ไม่ต้องมาเลยครับผม
ไม่เอา
ถ้า เอ้าที่
ไม่ก็กลัวเขายุ่งพรุ่งนี้เขาอาจจะต้องไปทานข้าวต่อกับครอบครัวอะไรอย่างนี้แต่ถ้าไปกับเพื่อนมามานี่เหอะจริงๆไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาพรุ่งนี้วัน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 ดีของของส้มครับไม่เอาหรอก
อ๋อถ้าถ้าไม่ยุ่ง อ่าถ้าแบบ เออ อ่า
วัน
แบบถ้าเสร็จอะไรจากตรงนั้นแล้ว
อืม
แล้วยังมีเวลาเหลือ
อ้าว
<laughs>
ช่างมันพี่โอเค
เอ้ยโอเค
ก็ประมาณนั้นแหละ
ขอดูหน่อย
ผมก็จะอัพโหลดอันนี้นี่คงเป็นชั่วโมง
โอ้เดี๋ยวพุง
โอ้โหพูดสัก